ลันลาลันลา มาฟังทางนี้ เด็กเอ๋ยเด็กดี ดูซิตั้งใจ นับ1 ถึง 5นั่งเงียบเร็วไว เด็กๆพร้อมไหม 1 2 3 4 5 สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ เรามาเรียนรู้กับกิจกรรมจิตศึกษา วันนี้ครูปลายยกกิจกรรมแสนสนุกมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ เป็นกิจกรรม หนูน้อยสงบนิ่ง แต่เอ๊ะ อุปกรณ์จะมีอะไรบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ 1. กรรไกร 2. แก้วน้ำหรือว่าน้ำเปล่านั่นเองค่ะเด็กๆ 3. นะคะก็คือภาชนะในการจัดดอกไม้ เด็กๆที่บ้านนะคะ สามารถใช้แจกันหรือว่าแก้วน้ำเหมือนคุณครูก็ได้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือ ดอกไม้แสนสวยคุณครูเก็บดอกไม้มาหลายชนิดมากเลยนะคะ เด็กๆสังเกตดูเลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำน้ำเทใส่แก้วน้ำหรือว่าแจกันที่เด็กๆเตรียมไว้นะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับที่ดอกไม้ ต่อไปนะคะ เด็กๆเลือกดอกไม้มาหนึ่งชนิด คุณครูเลือกดอกไม้ชนิดนี้นะคะ แล้วก็ ตัดตกแต่งกิ่งให้สวยงาม เรามาทำพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองก็สามารถช่วยเด็กๆได้เลยนะคะ เพราะว่ากรรไกรจะเป็นอันตรายต่อเด็กๆนะคะ ใช้ด้วยความระมัดระวังค่ะต่อไปนะคะ ก็นำมาจัดใส่แจกัน แจกันดอกไม้ของคุณครูก็เสร็จแล้วนะคะ สวยใช่ไหมล่ะ แล้วแจกันเด็กๆล่ะคะ เป็นอย่างไร เด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอหรือรูปภาพที่แจกันดอกไม้มาให้คุณครูได้รับชมด้วยนะคะ วันนี้กิจกรรมของคุณครูปลายก็จบลงแล้ว เด็กๆอย่าลืมอวดผลงานตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย